ในยุคสมัยนี้ที่เราสามารถเล่นเกมได้ง่ายๆ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มีเกมมากมายให้เราเลือกเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมอินดี้ เกมระดับตำนาน หรือว่าเกม Triple A เราก็สามารถเล่นได้อย่างง่ายดายทุกประเภท แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปราคาเกมก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ไม่ว่าจะมองไปทางไหนราคาเกมมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเกม Triple A ที่ราคาเริ่มต้นที่พันกว่าๆ โอ้ my god ทำไมมันแพงขนาดนี้วะ พอหันกลับมาดูเงินในกระเป๋าตัวเองแล้ว โอ้โห เงินในกระเป๋าตอนนี้แทบไม่มี ไหนไปดูที่กระปุกออมสินหน่อยสิ โนมีอยู่ สองร้อย กว่าๆเงินในตอนนี้ไม่สามารถซื้อเกมมาเล่นได้แล้ว น่าเศร้าจังเลย <laughs> แต่ทันใดนั้นเองเหมือนฟ้าประทานพร ให้ผมเจอกับ Xbox Game Pass หรือเราเรียกกันว่า พี ซี Gaming Membership ที่ทำให้เราสามารถเล่นเกม พี ซี คุณภาพได้หลายร้อยเกม รวมถึงเกม Triple A ที่เปิดให้เล่นวันแรก ในราคาที่ย่อมเยาเพียงแค่สมัครรายเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Xbox สมัครสมาชิก Xbox จากนั้นก็กดเลือกซื้อ Game Pass ใส่ข้อมูลการชำระเงิน กดชำระเงินในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แค่นี้เราก็ได้ Xbox Game Pass แล้วเอาไปเล่นเกมได้แล้ว ง่ายได้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันคุ้มมากๆสำหรับเกมเมอร์อย่างพวกเรา สนุกสุดมันได้จัดเต็มกับเกม พี ซี ใหม่ๆตั้งแต่วันแรก รวมถึงเกมที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากนักวิจารณ์พร้อมลิขสิทธิ์สมาชิก อี เอ Play สิทธิพิเศษจากเกม Free to Play ยอดนิยมอย่าง Riot Games และอื่นๆอีกมากมาย โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แถมยังมีเกม พี ซี คุณภาพสูงอีกหลายร้อยเกม หลากหลายแนว ตั้งแต่เกมยิง เกมสวมบทบาท แอคชั่นผจญภัย เกมกีฬา ไปจนถึงเกมกลยุทธ์ ยกตัวอย่างเช่นเกมซีรีส์ Far Cry เกมซีรีส์ Assassin เกมซีรีส์ Call of Duty เกมซีรีส์ Doom มีทั้งเกมแข่งรถ Forza Horizon ห้า และเกม Grounded ทั้งสองภาค อันนี้แค่เกมคร่าวๆนะครับ ยังมีเกมอีกเยอะที่เราสามารถเล่นได้อีก รอช้าอยู่ใหญ่ราคาย่อมเยาขนาดนี้จัดไปเลยสิครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้สมัคร Game Pass ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็โหลดเกมที่เราต้องการลงเครื่อง แล้วเราไปเล่นกันเลยครับ และเกมแรกที่เราจะไปเล่นนะครับก็คือ Ninja Gaiden สี่ นะ เป็นเกมแนวแอคชั่นสับแหลกนะครับ กด skill แบบมันๆ แถมภาพสวยต่างหาก ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้เล่นเกมแนวนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าผมจะเล่นเป็นยังไงบ้าง มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ โอ้โห ภาพอย่างสวยฮะเนี่ยเกมแนวสา skill นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนนะฮะ ก็เลยมาลองเล่นดูนะครับ หลังจากสมัคร Game Pass ดูนะ ดูดิภาพโคตรสวยทุกคน ไอ้โอ้ยสุดสุดสุดฟุบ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 ฟับอืมโคตรเท่เลยฮะ ไป เราไปเริ่มกันเลย อันนี้ผมมาลองเล่นสักนิดนึงแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเกมสัตว์ skill ที่มันเลย นั่นไงครับ เจอแล้วฮะ นี่ครับ เป้าหมายของเราก็คือไอ้ตัวนั้นนะฮะ พร้อมครับ ชาร์จพลังครับ ฟันนะฟันฟัน โอ้ยนี่เรียบร้อยครับหลบหลีกครับหลบหลีก เอื้อ จัดการทีละตัวครับจัดการทีละตัวฟันทีละสองตัวก็ได้ครับ นี่ครับ สวยครับผม เฮ้ย combo ครับ combo นี่โอ้โห โอ้โห เออเฮ้ยเฮ้ยมีตัวยิงด้วยมีตัวยิงด้วยระวังระวังครับระวัง เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 แล้วมันยิงแม่นด้วยดิ นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมีหลายตัวครับหลายตัว เฮ้ยโดนเล็งโดนเล็งโดนเล็งโอเคครับ เฮ้ยชะ กด shift เพื่อเป็นการเอ่อ บล็อกนะฮะแต่ต้องจัดการตัวปืนก่อนนะฮะโอ้ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยมาก ฮึบกระโดดครับกระโดดกระโดดเรียบจับได้แล้วมาดิเออเฮ้ยแน่จะฟันหรอจะฟันเหรอเฮ้ยบล็อกบล็อกโอ้โหบล็อกไม่ทันนะ ต้องบล็อกให้มันทันนะโอ้ย การสาด skill ของเรานะครับผมก็ต้องกดให้มันเป็น combo ด้วยนะเมื่อกี้ผมกดมั่วเลยจัดไปครับไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนวันนี้แหละได้เล่นนะฮะเกมราคาแพงซะด้วย <laughs> สมัคร Game Pass มาโคตรคุ้มมาฮะเริ่มเลย จากการตัวแรกก่อนเลยอันดับแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยอืมโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้ากด control เปิด skill เปิด skill เปิด skill สวยครับ เอ้ยบล็อกบล็อกก่อนโอเคบล็อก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 ไว้บล็อกไว้โอเคสวยสวยครับสวยเฮ้ยเอ้ยหลบหลีกหลบหลีกก่อนหลบหลีกก่อนอันดับแรกเอ้ยชะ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 แล้วก็บล็อกครับ โอเคบล็อกได้แล้วอุ้ยแต่มันจะฟันได้ฮัลโหลฮัลโหลฟันทำไมครับ อันแน่ยิงกูไม่โดน ยิงกูไม่โดนเสร็จกูทั้งนั้นนะ อุ้ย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 เอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้ปืนใหญ่ อืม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 เฮ้ยหลบหลบโอเค ทีละตัวครับทีละตัวใส่ skill อ่ะใส่ skill เจ็ดโอ้ว้าว go นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ใส่ skill เลย สวยครับสวยสวยทีละตัวครับ เอาตัวปืนด้วยต้องเอาตัวปืนด้วย โอเคเอาชะเอาตัวดาบก่อนแล้วกันตัวปืนครับสวยสวยนี่ครับนี่ครับ อย่าตกร้องอย่าตกร้อง อย่าตกร้องอย่าตกร้องมันถึงจะตกใจเออว้าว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 ใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้องอย่าลุมพี่น้องอย่าลุมพี่น้อง อย่าลุมเด้อพี่น้องอย่าลุมเด้อพี่น้อง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย มาครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสวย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 อีกตัวนั้นก็ยิงเหลือเกิน เอ้ยเอ้ยอึ๊บอึ๊บโอเคตัวนี้ตัวนี้ยิงเหรอตัวนี้ยิงเหรอได้ข่าวว่ายิงเหรอได้ข่าวว่ายิงแม่นนี่ได้ข่าวว่ายิงแม่นนี่น้องโอเคครับ ได้ข่าวข่าวว่ายิงแม่นนี่น้อง ต้องต้องเข้าไปซ้ำครับอย่างนี้ต้องเข้าไปซ้ำครับ ซ้ำครับอย่างนี้ตุยไหมตุยไหมตุยครับผม ครับเหลือตัวสุดท้ายละ อะไรล่ะจ๊ะเฮ้ย หลบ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 แล้วมันยิงแม่นมึงล็อกเป้าปะนี่ อืมอืมนี่ นี่ไง กูบอกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไปอีกสามตัวครับ อืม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 เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ การเล็กเป้าตัวนี้แหละนี่ไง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 นี่นี่ไงเจอท่าเข้าไปอุ้ยอุ้ยมันล็อกมันล็อกเอ้ยโอเคโอเคครับโอเค อย่าให้มันอยู่รวมกันเอ้ยบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้ hitbox ไว้ hitbox ไว้ hitbox ไว้บล็อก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 นี่ไงบล็อกบล็อกสุดยอด perfect block สุดยอด อืมอืมเอ้ย เอ้ยเอ้ยบล็อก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 โอ้โหบล็อกบล็อก โอเคให้มัน ให้มันใช้ skill มันให้หมดแล้วเราใช้ใช้ skill ของเราต่อ นี่ไง ลงไปดิลงไปดิลุกขึ้นมาลุกมา เปิดเปิด skill อย่า มาดิครับ แกน่ะได้ตายไปแล้วอ้าวเฮ้ยอ่าโอเค อุ้ยได้ up skill ใหม่ด้วยแฮะ จัดไปครับ ดูครับ มี skill มากมายให้เราเลือกครับอันนี้เป็นอันไหนเนี่ย โอเควิเป็นฟันนะครับกระแทก แล้วนี่นะครับ อันนี้เป็นเตะเตะเตะฟันฟัน อันนี้นะครับสามตัว อุ้ยอยากได้ skill นี้มากเลยอ่ะเจ็ดพันครับจัดไป นี่ครับเอา skill นี้มาเลย เอ้ย up skill วี point skill unlock โอเคเราได้ skill มาแล้วฮะ ถือว่าดีจัดการหมดแล้วยัง โอ้โหสวยครับ เกมอาจจะเดือดๆนิดนึงนะเออกราฟิกแบบยังสวยครับดูฝนตกดิ โอ้ยทุกคนดู นี่มันราคาเกม Triple A เลยนะน้องๆบอกเลยของแท้โอเคในที่นี้ผมจะไม่เน้นเนื้อเรื่องมากแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเน้น gameplay ให้ทุกคนดูนะฮะว่าเกมระดับ หนึ่งพัน บาท up เนี่ยโอ้โหมันเป็นยังไงนะครับ บางคนก็เคยเล่นแล้วแต่ผมไม่เคยเล่นนะฮะ งั้นจัดไป มาครับมาครับ เฮ้ยอย่ากด skill มั่วดิวะ อืมอืมอืม จัดไปน้อง โอเค โมมึงอะโมคีโม เราจะลอบเล่นแบบนินจาครับ stealth stealth การชาร์จไปก่อน แต่หลังแล้วกูชาร์จมาเลยวู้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 ว้ายสามตัวนี่ ฮึบ อืมบล็อกบล็อกบล็อกก่อนโอเคสวยครับ อึ๊บอึ๊บเออมาดิมาดิอืม เฮ้ยจ้าเฮ้ยชาว่าฟ้าเฮ้ยโยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกไว้บล็อกไว้ อืมจะกระทืบกูเหรอเฮ้ย สวยครับสวยสวยสวย combo สุดยอด เฮ้ย ตายแบบไม่รู้ตัว ว้ายอืมอะไรล่ะจ๊ะน้องสาวอะไรล่ะจ๊ะนี่ครับนี่ครับ มาดิมาดิ สวยสวยสวย เฮ้ยบล็อกไว้บล็อกไว้ perfect block perfect block โอเค เฮ้ยจ้าไอ้กระบองยาวนี่ก่อนเลย เฮ้ยบล็อกไว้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 ไว้ อืมอืมไงน้อง อืม อืม มาดิ อุ้ยมันล็อกกูอ้า โอเคครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมนะผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะฮะอู้ถ้าเล่นกับจอยนี่น่าจะมันน่าดูนะครับผมเออใครอยากให้ผมเล่นเกมแนวนี้บ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าเอออยากเห็นพี่ Easy Boy เล่นเกมเนื้อเรื่องสักครั้งหนึ่งนะฮะก็จัดไปครับไปเราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมมดน้อยหรรษานะไปเกมที่สองที่เราจะมาเล่นนะครับชื่อว่าเกม Grounded ทู นะก็จะเป็นเกมผจญภัยแนวเอาชีวิตรอดฟาร์มสร้างบ้านต่อสู้กับแมลงโดยที่เรานั้นจะสวมบทบาทเป็นคนตัวจิ๋วที่อยู่ในสวนหลังบ้านนะครับดูเหมือนว่าเกมแนวนี้จะเหมาะกับผมสุดๆเลยไปดูกันดีกว่าครับว่าผมกับผองเพื่อนนั้นจะเล่นได้มันฮาขนาดไหนไปดูกันเลยเอาละครับมากับเกมที่สองนะฮะเกมมดน้อยหรรษานะครับพวกเราก็ได้มาเล่นกันระยะหนึ่งแล้วนะฮะจนฟาร์มแบบมีมงมีมดขี่นะครับมีชุดโกงชุดเกราะที่แบบ เทพโคตรโหดโคตรอันตรายนะฮะแล้วก็พวกเราก็มากันสี่คนเช่นเคยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม
อืมอืมอืม
โอ้ยสวัสดีครับอยู่กับผม คิม ตัวตึง
คิมตัวตึงว่ะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
จอมอึม
ใครกล้ากด spacebar ผมให้ห้าบาท <laughs> พี่พี่พี่ฮิโมไปงั้นแหละพี่ไม่มีหรอกห้าบาท
เฮ้ย
โชคดีแล้วกัน
เอ้ย
เรียบร้อยเลย
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปอวดบ้านให้คนดูดูกันดีกว่านะครับว่าบ้านเราเป็นยังไงนะฮะไปไปกันเลยเอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่คือบ้านของเรานะครับผมนี่บ้านสามชั้น นะฮะไม่มีห้องนอนไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลย <laughs> เนี่ยข้างในก็จะมีที่ปรุงอาหารนะครับอุ้ยกินสักหน่อยแล้วกันนะแซบพี่แซบ อืมอืมแล้วก็มีโต๊ะคราฟนะฮะแล้วก็มีที่ปรุงยานะแล้วก็มีเอ่อห้องนอนด้วยนะครับสามอันนะฮะ respawn กันได้แล้วก็มีที่กินน้ำนะครับผมนะมีเตาพงเตาเผามีที่ฟักคงฟักไข่มีที่เพาะเห็ดนะครับโอ้โห เยอะกันเลยทีเดียวบ้านเราก็เป็นไม้ๆนะมีที่เก็บของครับผมเพียบเลยนะมีเตาใส่น้ำนะครับเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามหน่อย นี่ครับ เฮ้ยชั้นนี้ก็จะมีที่ให้นั่งนะฮะ มีที่ทำอาหารนะครับทอชมีทุกชั้นนะฮะถือว่าสุดยอดนะผมพูดเร็วจัด
ว่าแต่เสียงกรุบกรุบกับนี่มันอะไรนี่แมงป่องเหรอ
ให้ตายสิ
ไม่มันเป็นอันนี้อะพี่พี่ลองไปกดอันนี้ดิ
ไหนพี่
พี่ลองไปกดตรงที่มันกระดึบกระดึบมาดิพี่จะได้หนอน
เฮ้ยหนอนเหรอ
เออนี่ไงว้ายหนอน ไอตัว
หนอน
หนอนนี่
เยอะ
อะไรอะไร
ไหนพี่
คุณเห็นอะไรอยู่ในโคลนไอติมหรือเปล่า
เฮ้ย พี่คิมพี่คิมพี่คิมแมลงสาบพี่แมลงสาบพี่ ย่องย่องค่อยค่อยย่องค่อยค่อยย่องทุกคนค่อยค่อยย่อง ย่องดิว่าโดดทำไม
คุณก็ตีมัน
เอาดิพี่สักคาถาดิผมผมกำลังย่องไปตีตูดมันเนี่ย
ยะโมสังโฆโรตีโรบอกโอมเพียง
เออเออตีเลยตีแมลงสาบ
โอ้ยมันกองตูดใส่เรา
โอ้ยไม่ใช่โอ้ยมันปล่อยพิษมันปล่อยพิษมันปล่อยพิษโอ้
มาถอยมาถอยมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้แสบแสบ แสบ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 
ถอยมาถอยมา
ไม่แค่คอไม่แค่คอไม่แค่คอ
คนที่หล่อที่สุดกำลังไปช่วยครับ
มันเป็นแมงสาบเลยมันเป็นแมงสาบไอ้มันเป็นแมงสาบ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
เฮ้ยแม่งแม่งกรด
ร้อนร้อน
คนที่หล่อที่สุด
แม่งกรดมัน
เฮ้ย
กำลังไปช่วย
ปล่อยกรดมันปล่อยกรดมันปล่อยกรดเอามัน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 อืมอืมอืม
เออ
ทำอะไรทำอะไรล่ะน้องทำอะไรล่ะน้อง
เออ
เอ้ยพี่คิมหิวเลือดพี่คิมหิวเลือดเออ
เออเออเออ
อืม
เฮ้
เอ
เออเรียบ
ย
อ
ร้อยเด้งเลย
เฮ้ย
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 โอเค
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
บอสเดอ
อันนี้น่าจะเป็นบอสระดับแบบว่าเล็กๆนะครับผมชิวๆสบายๆนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยแมลงอะไรอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่แข้งอ้าไม่แค่คออีกแล้ว เฮ้ย
สู้เหรอ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเดี๋ยวพี่จัดเองพี่จัดเลยเดี๋ยวพี่จัดเลย
เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่จัดเลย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 
ไอ้ยาฮ่า
โอ้ยนี่มันใหญ่กว่าตัวนั้นอีกนี่หว่า
ไอ้ยา
โอ้ยโอ้ยจะตุยจะตุยพี่พี่ขอเลือกขอเลือก
เออ
อุ้ยเฮ้ยพี่นี่มันฉากใน
โอ้ยเราเราดูไททันสู้กันนะพี่ก็ซิล่าสู้กับมันนั่นน่ะ
เออก็ซิล่าบาสก็ซิล่ามอต้าบาสมอต้า
เออ กอซิล่ากับคิงเกโดล่าไงออกมาต้าเหรอ
เออมอต้า
เออเออเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยโดนโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเมื่อกี้ไม่หาแมงป่องกันดีกว่าพี่พวกนี้มันกระจอก
เฮ้ย
กระจอกก็มาช่วยกันตีฮัลโหล
ปล่อยมันไป
เฮ้ยเจอแล้วไปไป
ว้ายโอ้ยโอ้ยมันมาหากูเลยโอ้ยช่วยด้วยว้าวว้าวว้าวพี่จับมันจับมัน
ได้ได้
เชี่ยเอ้ยโดนเต่าทองลุม
ชิบหายแล้ว
นั่นแหละสวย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  ป่าแล้วกูจิ้มจิ้มกูจิ้ม
โอ้ยมึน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 หัวมึนหัวผมมึนหัว
แมงป่องเหรอจ๊ะแมงป่องเหรอจ๊ะแมงป่องเหรอจ๊ะแมงป่อง
เออเออ
บอสแมงป่องบอสแมงป่อง แมงป่อง อืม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 บอสตัวท้ายหายแล้วหายแล้วเออสวย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาพี่
ว้ายว้ายกูเจอไปแล้วพี่ผมขนลุกผมขนลุก
โอ้ยมันใหญ่มาก
ไหนอ่ะ
ใหญ่มาก
ตัวมันใหญ่มากบาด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 
ไหนอ่ะ
เจอตัวเนี้ยโอ
กระโดดลงไปตรงไอ้ใยแมงมุมอะ
้ย เออเออเออ
อุ้ยแมงมุม
เออเออ
เอามาดิพี่เอามาดิ
ติด
เออเฮ้ยใครแม่ง
ติด
มา
ติดแมงมุม
เดินติดแล้ววะเฮ้ย
เออเอ้ยเออ ระวัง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 
เออ
เออเออเออแมงมุมเหรอโอ๊ย
เออ
เจ็บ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 
ทุกคนบล็อก
อ้าว
บล็อกให้เซียนบล็อกให้เซียนบล็อกให้เซียน
ติดใจแมงมุม
แมงมุมแมงมุมอะใครติดใจแมงมุม
เออ
สวยโอ้โหก็ไม่ได้เก่งอะไรนี่หว่าอืมนั่นแหละ
พี่พี่เจอแล้ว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 ตามมาตามมาตามมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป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 
เห็นข้างบนนั้นไหมน่ะ มันกอดต้นไม้อยู่
ไหนวะ โอ้โหหมัดยงชุนพี่จะให้เราสู้กับหมัดยงชุนเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
หมัดตะกแตนวะพี่
เอาแล้วนะทุกคน
วัน วันฮิตนะพี่วันฮิตนะ
อ๋อ
ยอด
มาแล้ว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 โอ้ยหมัดตะกแตนหมัดตะกแตนหมัดตะกแตนโอ้ย
โอ้ยเชื่อ
โอ้ยตะกแตนตะกแตนตะกแตนโอ้ย
เออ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 
ตึง
ตะกแตนยงโย
ตึงตึง ตึงตึง
ตะกแตน
ซับ
ตึง
ยงโย
ซับซับ
ตะกแตนยงโยอืมอืมอืม
ซับอยู่ซับอยู่โอ๊ย
โอ้ยเลือดเยอะมากเลือดเยอะมาก
เออมาดิมาดิ
จะดอแม่ง
ย่า
เลือดเยอะมากเลือดเยอะมากเลือดเยอะมากเลือดเยอะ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 
แม่งตั้งการดว่ะแม่งตั้งการดแม่งตั้งการด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออตะกาดโอ้ย
เออ
บอกให้
เฮ้ยมันหนีมันหนี
โอ้ย
เอ้ยนะ
โอ้ย
โอ้ย เอลเดนลิงเอลเดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ให้บอกให้
ลิง
เอลเดนลิงอะ
เออ
เอามันเอามันเอามัน
บอกให้มันตามผมมันตามผม
ต้องต้องต้องจิ้มด้านหลังมันต้องจิ้มด้านหลังมัน
เออจิ้มเลยจิ้มเลย
เออพีพีบล็อกไว้พีบล็อกไว้สวยสวยสวย
ซับเลือดซับเลือด
มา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 
ให้เลือดเอาเลือดไปเอาเลือดไป
เป้าหมายเอ้ยเอาเลยเอาเลยตามอยู่
สวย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 โอ้ชุลมุนวุ่นวายเหลือเกิน
เออเออเออ
เอาเลือดไปพี่เอาเลือดไปเอาเลือดไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไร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 สวยสวยสวย
เอ้ยเอ้ย
ต่อยต่อยตูดมันต่อยตูดมัน
เอาเอาเอา
ตูดงามงอนของมันอ่ะเออ
โอ้ยเหี้ย
เอาเลือดไปเอาเลือดไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิวะ
พี่ป้องเอา
เอ้
มาดิวะ
เลือดไปเออ
ย
เออ
เอาเลือดไป
มาดิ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 
มันลุมัน
เฮ้ยยังมาตีคนหิ้วตัว
แตน
เออเออ
ละฮะ
ตะกแตนตะกแตนตะกแตน
เออ
อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เออโอ้ยเซเซ
ไม่ damage เราน้อยวะ
เจ็บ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 
เออเออเออ
โอเคโอเคโอเค เลือดมันเหลือนิดเดียวเลือดมันเหลือนิดเดียว
มันโดนโดนบล็อกโดนบล็อกยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เออเออเออ
โอ้ย
เอาเลือดไปพี่นี่ไง
อืมอืม อืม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 อีกนิดเดียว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 เดียว กันแล้ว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไง
เอ้ยเอ้ย
สวย
รวมพลังสองทีมหน่อยเป็นไง
เรียบร้อยครับผ
เย้
ม
เอ้เอาแล้วครับเราจัดการบอสได้โอ้โหเยอะมากเลยเนาะมีทั้งอะไรนะแมลงสาบบ้างแมลงป่องบ้างแมงมุมบ้างแล้วก็แบบตั๊กแตนยงโย่นะครับเราจัดการได้หมดเลยนะฮะโอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลยทีเดียวนะฮะ
เราไม่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับน้องๆ
เออโคตรอันตราย เออถือว่าเก่งกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเนี่ยมีทั้งแบบสาย support มีทั้งสายตีนะครับผมเอาละครับเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ฮะถือว่าสนุกมากๆเลยทีเดียวนะฮะใครที่สนใจ Xbox Game Pass นะครับก็สามารถสมัครได้นะฮะในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเล่นเกม พี ซี คุณภาพสูงแล้วก็เกม Triple A ต่างๆที่อยู่ใน Xbox Game Pass ได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ xbox dot com นะฮะหรือถ้าจะให้สะดวกกว่านั้นนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย